สวัสดีครับผม ผมโจ้ ช่างเทคนิค GS Battery พบกับรายการ GS Tip by ช่างเทคนิค GS Battery วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ถึงหน้าที่ของแบตเตอรี่ว่าทำหน้าที่อะไรบ้าง แบตเตอรี่ จี เอส มีกี่ประเภท แต่ละประเภทเหมาะกับการใช้งานรถแบบไหน ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผู้ใช้รถหลาย ๆ ท่าน มักจะเข้าใจว่าการทำงานของแบตเตอรี่นะครับ จะทำงานตอนที่รถวิ่งอยู่บนท้องถนน แต่รู้ไหมครับว่าหน้าที่จริง ๆ แล้วของแบตเตอรี่นั้นเขาทำงานให้กับรถเราอย่างไรบ้างนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังครับผม หน้าที่ของแบตเตอรี่นะครับหนึ่งเลยเป็นอุปกรณ์เลี้ยงระบบไฟภายในรถยนต์ขณะที่รถยนต์จอดนะครับ เช่นระบบนาฬิการะบบเซ็นทรัลล็อก กล่องควบคุมระบบไฟฟ้าในรถยนต์ สอง ทำหน้าที่ในการสตาร์ทเครื่องยนต์ สาม เป็นอุปกรณ์ที่ไว้สำรองไฟในรูปปฏิกิริยาเคมีมาเป็นไฟฟ้า และได้รับการบรรจุไฟเพิ่มในขณะที่ไดชาร์จทำงาน และส่งไฟกลับมาเพื่อเลี้ยงระบบในรถยนต์ ในกรณีไดชาร์จรถยนต์ทำงานผิดปกติ หรือที่เข้าใจว่าไดชาร์จไม่ชาร์จนั่นเอง และนี่คือหน้าที่หลักของแบตเตอรี่นะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ คงเคยเจอปัญหาแบตเตอรี่อายุการใช้งานสั้นหรือไม่ทนปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของแบตเตอรี่ จี เอส ว่ามีกี่แบบกี่ประเภท และแต่ละประเภทนั้นเหมาะกับการใช้งานแบบไหนรวมไปถึงการบำรุงรักษาที่ถูกต้องครับ แบตเตอรี่ จี เอส นะครับ แบ่งออกเป็น สาม ประเภท หนึ่ง เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ Maintenance Free แบตเตอรี่พร้อมใช้งาน อึดมั่นใจไม่ต้องดูแล ประกอบไปด้วยแผ่นธาตุ Expansion Grid ผลิตจากตะกั่วบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผสมผสานระหว่างแคลเซียมทั้งแผ่นบวกและแผ่นลบ คุณสมบัติเด่นของตะกั่วผสมแคลเซียม ก็คือให้กำลังสตาร์ทที่สูง ลดการสูญเสียน้ำกลั่น ก็คือเหมาะกับรถที่ใช้งานในเมืองและรถญี่ปุ่นทั่วไป การดูแลรักษารถยนต์ที่วิ่งระยะทางไม่เกิน แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อวัน ไม่ต้องดูแลน้ำกลั่นตลอดอายุการใช้งานนะครับ ส่วนรถยนต์ที่วิ่งเกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อวัน เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ให้ยาวนานขึ้น แนะนำให้ดูแลน้ำกลั่นทุกๆ สาม เดือน หรือตามสภาพการใช้งานครับ ในกลุ่มของ เอ็ม เอฟ จะมีแบตเตอรี่อีก สอง แบบที่รองรับระบบ Start Stop System หรือ อี เอฟ บี และกลุ่มรถยุโรป รถญี่ปุ่นรุ่นใหม่ๆ นั่นก็คือแบตเตอรี่ดินไทยนั่นเองครับ แบตเตอรี่ อี เอฟ บี ถูกออกแบบใช้แผ่นตะกั่วหนา มีความจุขนาดใหญ่ ความเร็วในการชาร์จแผ่นธาตุ ออกแบบและพัฒนาให้รองรับการชาร์จเข้าได้ไวขึ้น ปล่อยกำลังไฟได้ดี เหมาะกับรถยนต์ที่มีระบบ Start Stop System หรือ อาร์ เอส เอส ช่วยเรื่องการประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ ประเภทที่สองนะครับ BATTERY Extra Hybrid อึดทนทานคุ้มค่าทุกการใช้งาน เป็นการผสมผสานคุณสมบัติเด่นของแบตเตอรี่แบบ Conventional และแบบ Maintenance Free โดยคุณสมบัติเด่นของแบตเตอรี่ Conventional นั้น ทนความร้อนสูง ลุยงานหนักได้อย่างมั่นใจ ในแผ่นบวกตะกั่วผสมพวง เมื่อนำมาผสมผสานกับคุณสมบัติเด่นของ เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ ที่ช่วยลดการสูญเสียน้ำกลั่นกำลังสตาร์ทสูงในแผ่นลบ ตะกั่วผสมแคลเซียม วิธีการดูแลรักษานะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ต้องหมั่นดูแลน้ำกลั่นทุกๆ สาม เดือน แบตเตอรี่รุ่นนี้เหมาะสำหรับรถกระบะทั่วไป และตอบโจทย์รถที่มีการใช้งานตลอดทั้งวัน อันนี้ผมขอแนะนำเลยครับ ประเภทที่สามนะครับ แบตเตอรี่แบบ conventional อึดยาวนาน ลุยงานหนัก แบตเตอรี่ชนิดเติมน้ำกรดดูแลน้ำกลั่น ทนความร้อนเหมาะสำหรับการใช้งานที่หนักหน่วง ด้วยตะกั่วผสมพวงทั้งแผ่นบวกและแผ่นลบ การดูแลรักษานะครับต้องหมั่นดูแลน้ำกลั่นทุกๆ สิบห้า วัน เพราะมีอัตราการสูญเสียน้ำที่สูง เพื่อเพิ่มอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น แบตเตอรี่รุ่นนี้เหมาะกับรถที่มีการใช้งานเชิงพาณิชย์ เช่นรถขนของ รถสิบล้อที่มีการขนส่ง วิ่งระยะทางยาวๆ มีการใช้งานตลอดทั้งวันครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผู้ใช้รถน่าจะได้ความรู้จากช่างโจ้ไม่มากก็น้อย หากท่านใดมีคำติชมคำแนะนำนะครับ ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจะลากันไปผมช่างโจ้ขอฝากบริการใหม่ ส่งแบตเตอรี่ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ภายใน สามสิบ นาที จี เอส พร้อม หนึ่งสามแปดศูนย์ แบตอึดที่ช่วยคุณเมื่อมีปัญหาแบตเตอรี่หมดระหว่างทาง และขอฝากช่องทาง Facebook และ Instagram จี เอส Battery ด้วยนะครับ พบกับสาระดีๆแบบนี้อีกครั้งใน อี พี หน้ากับรายการ GS Trip by ช่างเทคนิค จี เอส Battery นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมช่างโจ้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ